สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกสรนิว ท่านผู้ชมคะ องค์กรจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องมาจากบุคคลที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนักบริหาร กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ ได้ดำเนินการศึกษาพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบ วิธีการจัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตร การพัฒนานักบริหารแรงงานเพื่อการเปลี่ยนแปลงระดับกลางมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อพัฒนาบุคลากรของกรม ให้เป็นบุคคลที่มีศักยภาพ เป็นนักบริหารยุคใหม่แบบมืออาชีพ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศของโครงการฝึกอบรมรุ่นที่ 30 กันค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตร การพัฒนานักบริหารแรงงานเพื่อการเปลี่ยนแปลงระดับกลางรุ่นที่ 30 เพื่อเตรียมความพร้อมของผู้ที่จะเลื่อนตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น ให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะด้านการบริหารการจัดการภาครัฐที่เหมาะสมกับบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ตลอดจนแนวคิดและประสบการณ์ รวมทั้งสมรรถนะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานในหน่วยงานที่ตนรับผิดชอบได้ และนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานให้สามารถรับผิดชอบในภารกิจที่สูงขึ้น โดยจัดอบรมในรูปแบบของการบรรยายและศึกษาดูงาน ตลอดจนการนำเสนอสรุปประเด็นการเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนจากการศึกษาดูงานเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน
ก็น่าจะเป็นเรื่องอำนวยความสะดวกอีกอันนึงเพราะว่าระบบ e-service เราสร้างส่วนใหญ่ที่เราสร้างขึ้นมาก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้บริการใช่ไหมคะก็คือ ถ้าเป็นไปได้วัตถุประสงค์มัน ต้องมีเรื่องอำนวยความสะดวกนะคะว่าสำหรับคณะกรรมการหรือว่าผู้ที่จะกรอกข้อมูลสามารถที่จะมาลงข้อมูลแล้วก็ทางผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของเราก็สามารถนำข้อมูลมาประมวลผลนะคะค่ะ
ระบบแจ้งเตือนถูกไหมคะเพื่อให้เห็นว่าคณะกรรมการทวิภาคีอันไหนถึงเวลาหมดเวลาแล้วต้องต่ออายุอันไหนยังไม่ได้จัดตั้งลูกจ้างครบ50แล้วคุณยังไม่จัดตั้งคณะกรรมการซึ่งคุณพูดถึงทั้งลูกคณะกรรมการลูกจ้างคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบการคณะกรรมการ safety ถูกไหมคะคือทั้งหมดทวิภาคีไม่ได้เน้นเรื่องแรงงานสัมพันธ์นะพี่ว่าเน้นเรื่องข้อกฎหมายมากกว่าไหมว่าคณะกรรมการเหล่านั้นเนี่ยจะต้องตั้งตามกฎหมายไหมหรือโอเคบางอันเนี่ยเป็นการแจ้งเตือนให้รู้ก็ใช้ได้นะคะ
เมื่อผู้เข้ารับการอบรมสำเร็จการอบรมหลักสูตรดังกล่าว ก็จะเป็นผู้นำที่มีความคิดริเริ่ม มีความสามารถและความเชี่ยวชาญในการวางแผน การบริหารงานทุกมิติ สามารถนำเสนอความคิดเห็น และแก้ปัญหาอันเกิดจากการปฏิบัติงาน รวมทั้งเป็นผู้ที่มีศักยภาพพร้อมในการตอบสนองต่อความต้องการของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับการอบรมหลักสูตรนักบริหารการเปลี่ยนแปลงหรือเขาเรียกว่า หลักสูตรนบรนะครับที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่เราจัดในครั้งนี้ เราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะมุ่งหวังหรือว่าบ่มเพาะให้ข้าราชการเนี่ยที่จะเข้าสู่ตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับกลางเนี่ยนะครับมีความรู้ มีทักษะในหลาย ๆ ด้าน มีภาวะการเป็นผู้นำเป็นนักคิดนักวิเคราะห์ นะฮะแล้วก็ วิเคราะห์แล้วก็ต้องวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ด้วยแล้วก็มีเรื่องของความสามารถในการที่จะบริหารภายใต้ สภาวะการเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบันรวมทั้งรู้จักที่จะติดตามข่าวสารความรู้ด้านต่างๆเพื่อที่จะก้าวทันเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ให้ทันยุคทันสมัยอยู่เสมอเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในการบริหารองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับในปีนี้นะครับมีหัวข้อวิชาที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกต่างไปจากปีก่อนๆนะครับอย่างเช่นหัวข้อวิชาเทคนิคการบริหารแล้วก็การทำงานร่วมกับทีมงานต่าง generation นะครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันนั้นเนี่ย คนที่เข้ามาทำงานร่วมกันในองค์กรนั้นมีหลาย generation เพราะนั้นเราต้องทำให้คนที่เข้ารับการอบรมเนี่ยได้มีความเข้าใจในแต่ละ generation ว่ามีความแตกต่างและจะต้องทำงานร่วมกับคนต่าง gen กันอย่างไรนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีหัวข้อวิชาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีนะครับเรื่องเพื่อที่จะให้การบริหารงานแล้วก็การพัฒนาองค์กรเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งจะทำให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปพัฒนาตนเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานให้ตรงตามคุณสมบัติที่กรมคาดหวังดังที่ได้กล่าวไปแล้วในช่วงต้นครับ
ชื่อภัทรมนชมชื่นค่ะ จากจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ในความรู้สึกที่ได้เข้ารับการอบรมนบรรุ่น 30 ในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ท่านผู้บริหารที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการอบรมเป็น เหมือนกับเป็นเตรียมตัวที่จะเป็นนักบริหารนะคะ แล้วก็ ความรู้ต่างๆที่ได้รับการอบรมนี้นะคะ ทางรุ่นของเรานะคะ ก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการบริหารงานของกรมสวัสดิการของเราค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาดูแลพี่น้องของ แรงงานของภารกิจของเราให้สำเร็จต่อไปค่ะ
ครับผมนายธีรชัยจุ้ยประโคนนะครับตำแหน่งนิติกรชำนาญการนะครับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รู้สึกนะครับความรู้สึกที่ได้ครับเข้ารับการอบรมตามโครงการนี้นะครับคือ รู้สึกดีใจนะครับดีใจมากนะครับ แล้วผมเองนะครับว่าในส่วนของหัวข้อวิชาที่ทางท่านอาจารย์มาบรรยายให้ฟังต่างๆนะครับ จะได้นำความรู้ตัวนี้ครับไปพัฒนานะครับในส่วนตัวเองนะครับเพื่อที่จะไปสู่ เป็นผู้บริหารในองค์กรตามวัตถุประสงค์หรือ ที่ทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับ ตั้งเป้าไว้นะครับและรู้สึกยินดีมากครับได้มีความอุ่นกับเพื่อนๆอีก40คนนะครับรุ่นนปล30นะครับ
ท่านผู้ชมคะข้าราชการยุคใหม่นะคะจะต้องปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอนะคะรวมทั้งต้องหมั่นพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะและทัศนคติที่ดี โดยยึดหลักคุณธรรมและจริยธรรม และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มุ่งผลสัมฤทธิ์ถึงประชาชนและประเทศชาติต่อไปค่ะ ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานได้ที่ YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารดีๆนะคะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน